เออหลาน
ครับขอบคุณนี่ฝากเงินให้ลุงพันหนึ่งให้แม่เอาให้ก่อนครับ
เออเดี๋ยวเสียเอาให้ อันนู้นเอามาก่อนพันหนึ่งเดี๋ยวจะเอาคืนให้
ครับ ครับแม่เอาให้ลุงอยากได้หยังกับลุงถ้าบอกบอกแม่เด้อผมสิหาไปให้
เอาให้เพื่อนก่อน อืม อืม นี่หลานให้พันหนึ่งตอง ตองตองให้ลุงพันหนึ่ง
ใส่กระเป๋าไว้ก่อนเด้อ
เออเออพูดมันยกโซ่ยกโซ่
อ่าอ่าเห็นแล้วยกยกยกโชว์แล้วเห็นบ่
ยกโซ่
ครับ
อ่า
ครับผม
เออ
เออใส่กระเป๋าแล้ว
เอาใส่เป๋าไว้เลยบาดใส่เป๋าไว้นั่นมีเงินหลายได้อมื้อนี้
<laughs> ยิ้ม
ใส่เป๋าเออ ใส่เออเอาไว้อยากกินหยังก็ให้เขาซื้อให้อยากทำบุญก็ได้ทำเด้ออันเด้อ อยากทำบุญก็ทำเด้ออันเด้อ
เพื่ออยากทำบุญใช้บุญใช้บาตร
เออ
ครับ
หืมเขียน เออเดี๋ยวหลานอยากได้หยังเขาบอกให้บอกโลด เขาสิหาให้เด้อ
ครับ ที่หาไปให้
เออ เดี๋ยวสิเอารถสุกของยามาให้คืนอยู่นี่ของยารถรถรถนางยาน่ะเออ